เฮ้ย เฮ้อ เฮ้อ อ้าวไงไม่กับแมนเพื่อนยากได้ยินข่าวว่านายไปกำจัด Robot Master มาน่ะและฉันรู้ว่านายคิดว่าอะไรนายคิดว่าว้าวไอหุ่นยนต์ตัวนี้มันแข็งแกร่งเหลือเกินไม่มีทางเอาชนะคุณ Fit and Firm แบบนี้ได้หรอกนะ แล้วนายก็คิดถูก <laughs> รู้ไหมทำไม เพราะฉันแข็งแกร่งไงล่ะเห็นบล็อกตรงนั้นไหมฮัทเช่า เห็นกำแพงตรงนั้นไหมชุบเข้า เห็นเกาะนั้นน่ะหนีไหมชะวิ่งขะพุมขะชำฮัทเผา ชุบคุมจับ เออ ผ่านแล้วเว้ย